พี่จีส่งเสียงร้องดังๆ ว้าวขอบพระคุณค่ะ ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะ ฟังก์ชันอำเภอเสรภูมินะคะ แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยค่ะ ดิฉันต้องเตรียมตัวใส่รองเท้าสตั๊ดไว้อย่างนี้ดีไหมคะ
ดี
เราต้องตื่นเต้นตลอดเวลา ไม่รู้ว่าคนที่หนึ่งที่สองที่สามหรอกค่ะ แต่ประกาศปุ๊บดิฉันก็เอาเลย โอเคไหมคะ
โอเค
ค่ะ อดีตช่างเสริมสวยจากอำเภอเสรภูมิสวัสดีค่ะ
โอ้
ทำธุรกิจนี้ต้องมีครูบาอาจารย์ค่ะ upline ผู้มามอบโอกาส ทุกๆท่านที่แบ่งปัน เป็นครูบาอาจารย์ของดิฉันทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนรักที่มามอบโอกาสค่ะพ่อค้าบะหมี่ชัยพรศรีชัยวาน
โอ้
ยอดเยี่ยมมากๆเลย ภายใต้สายงานท่านโกสตาบัณฑิตนาเมืองรักค่ะ
โอ้
ภายใต้สายงานท่าน โกสตา โอ้ขออภัยโกสตาบัณฑิตแล้วก็ต้องเป็นท่าน ซี พี เอส จ่าสิบเอกประยุทธ์พยุงวงศ์
โอ
ท่าน้แพทย์จรัสแพทย์จตุพรดวงพุทธค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะบอกว่า ยินดีกับคนใหม่ที่มาในวันนี้มากๆเลย ยินดีเพราะอะไรคะ ท่านให้โอกาสตัวเอง อะไรก็ไม่ยอดเยี่ยมเท่ากับคำว่าโอกาส แล้วก็ โอกาสมันมักจะมา มักจะมาในตอนที่เราไม่พร้อมเสมอ บางคนก็จะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนสายลมนะคะ หลายๆ คนที่ปล่อยให้โอกาสที่ยอดเยี่ยมผ่านไป และวันนี้คนใหม่ที่มาในวันนี้ดิฉันบอกเลยว่าท่านโชคดีที่สุดนะคะ ผู้นำแต่ละท่านที่จะมาแบ่งปันที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละสาขาอาชีพ บางท่านเดินทางไกลมาจากนู้นข้ามเขาภูพานมานะคะ บางท่านก็มาจากนู้นเกือบถึงอำนาจเจริญนะคะ ส่วนดิฉันมาจากตรงนี้ค่ะเสรภูมิค่ะ
โอ้
เพราะอะไรล่ะคะ ดิฉันเป็นคนเมืองเส ถ้าจะไม่มาเล่าเรื่องราวของคนเมืองเสให้คนเมืองเส ในฟังก์ชันเสรภูมิฟัง มันเป็นไปไม่ได้ บ้านเมืองของดิฉัน พี่น้องเสรภูมิของดิฉันจะต้องร่ำรวยไปด้วยกันค่ะปรบมือให้ฟังก์ชันเสรภูมิที่ยอดเยี่ยม
โอ
มัน้จะต้องเติบโตไปค่ะ ดิฉันเป็น คนที่ไม่พร้อม ไม่พร้อมในครั้งแรกที่มาเจอโอกาส แต่ดิฉันไม่ได้เอาปัญหาคำว่าไม่พร้อม มาให้ดิฉันไม่ได้ทำธุรกิจนี้ ใจหูจักบอกว่าใจนะอีพออีแม่พี่พี่น้องๆมันไม่มีอะไรหรอกที่เราจะทำไม่ได้ถ้าเราต้องการที่จะทำสิ่งที่เราทำไม่ได้มันคือข้ออ้าง
ครับ
โอเคไหมคะ
โอเค
ไม่มีใครที่จะพร้อมไม่มีใครที่จะมีเงินมาลงทุนหรอกค่ะ เพราะทุกคนก็ล้มลุกคลุกคลาน ต่อให้คนที่แต่งตัวสวยๆแต่ยังบางแต่งตัวซื้อๆแต่บางเงินในกระเป๋าว่ามีไผหูน้ำเฮ้าแม่นมาค่ะ
แมน
นั่นคืออดีตที่ห้าปีผ่านมาแล้ว ห้าปีที่แล้วดิฉันเป็นแบบนั้น นะคะแต่เดี๋ยวนี้หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็ปีใหม่ห้าครั้ง แต่ตอนนี้วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นลูกดิฉันได้เรียนหนังสือ เรียนจบมหาลัยขอนแก่นจากรายได้อังคารศุกร์อังคารศุกร์นะคะ มันยอดเยี่ยมที่สุดคุณภาพชีวิตถ้าดิฉันไม่รับโอกาสจากธุรกิจนี้แน่นอน ใช้สิหอพักใช้สิคายูคากินกระเบียดเกษียณ ลูกดิฉันก็คงไม่ได้มีคุณภาพชีวิตแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ห้าปีผ่านไปลูกดิฉันเรียนจบแล้วได้ทำงานแล้วที่สนามบินร้อยเอ็ดขอบพระคุณทีมงานทุกท่านขอบพระคุณ บี ยู จี ขอบพระคุณท่านประธานบริษัทถ้าไม่มีรายได้จากอังคารศุกร์จะไปรอแต่เงินสิ้นเดือนแบบข้าราชการอ่ะกว่าจะมาถึงเขาต้องไปหายืมเงินดอกแม่นปะคะ
แมน
แต่ดิฉันโชคดีที่ดิฉันเป็นช่างเสริมสวยดิฉันมีเงินเข้าบ้านทุกวัน อาชีพช่างเป็นอาชีพที่ทำเงินทุกวัน ดิฉันภูมิใจแต่ เมื่อเราถึงเวลาที่เราแก่ตัวมาอาชีพช่างมันก็ทำรายได้ให้เราไม่ได้และสุขภาพช่างเสริมสวยจะมีสุขภาพที่แย่เจอสารเคมีที่มันเป็นพิษช่างเสริมสวยจะอายุไม่ยืนนะคะโชคดีที่ดิฉันหวยหันหัวเรือมาเข้ากับ บี ยู จีมันเลยทำให้สุขภาพที่ฉันแข็งแรงขึ้นนะคะ
โอ้
และตอนที่รับสู่ธุรกิจใหม่ๆพวกเราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะรูปนี้มันเป็นรูปที่ดิฉันยังไงก็ต้องเอาไว้เพื่อให้คนใหม่ได้ดูเพื่อที่จะบอกท่านว่าตอนมาใหม่ๆเราไม่คือเลยค่ะเราสามคนเป็นเพื่อนรักกันแล้วคนนี้ก็เป็นพ่อค้า บะหมี่ที่เสลภูมิอาจารย์ดิฉันคนนี้ก็เป็นพ่อค้าบะหมี่ที่ขอนแก่นถึงยี่สิบสามปีแต่คนนี้บางเดือนทำรายได้มากกว่าห้าแสนกว่าบาทค่ะท่านโกสตานรินทร์นามเมืองรัก
โอ้
นะคะส่วนคนนี้ขายบะหมี่อยู่ที่เสลภูมิจะได้ให้คนใหม่รู้ว่าตัวจริงทั้งนั้นที่มาไม่มีหน้าม้าคนนี้แหละค่ะบางเดือนทำรายได้มากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทปรบมือให้เพื่อนรักดิฉัน
โอ้
ค่ะ ดูสิคะเดี๋ยวนี้ใครๆก็เรียกเสี่ยหมู สารอาหารระดับ เอ็น เอส เอฟ มันช่วยพัฒนาทำให้เราหนุ่มขึ้นหล่อขึ้นสาวขึ้นสวยขึ้น ดิฉันน่ะไม่ใช่แค่เลยหลักสี่นะคะรู้จักว่าหลักสี่ดิฉันเลยหลักห้ามาแล้วโอเคไหมคะ
โอเค
แต่ อายุก็ทำลายอะไรดิฉันไม่ได้หรอกค่ะดิฉันก็ยังเป็นสาว สองพัน ปีอยู่สารอาหารยอดเยี่ยมนะคะระดับ เอ็น เอส เอฟ สารอาหารที่เขาผลิตให้ นางงามจักรวาลผุนได้ค่ะกินเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้กินสารอาหารเหล่านี้ท่านโชคดีนะคะ นี่ก็โค้ชใหญ่ของดิฉันค่ะท่านเพชรจรัสนะคะทำมาสิบห้าปีสองร้อยกว่าล้านนะคะท่านเพชรจรัสเพชรจุกรดวงพุทธท่านมีอาณาจักรเรือนไทยที่สวยงามที่สุดที่ยโสธรใครเคยไปแล้วคะ
โอ
ว้า
้
วเรียนเชิญทุกสายงานนะคะถ้าใครมายโสธรก็แวะไปเยี่ยมชมอาณาจักรของท่านนะคะทำได้มันก็ต้องมีผลลัพธ์ถ้าทำจริงก็มีผลลัพธ์จริงหนึ่งถึงสองปีที่เขาการันตีเดือนละหนึ่งแสนบาทแน่นอนแต่คุณต้องร่วมทีมนะคะร่วมทีมไปกับ upline เพราะว่า upline เขาเหยียบหนามมาก่อนเขาจะรู้ว่าวิธีการไหนที่มันจะช่วยทำให้คนใหม่ไม่ลังเลสงสัย ไม่ใช่ว่าช่วยเปิดใจนะคะช่วยทำให้คนใหม่ที่มาไม่ลังเลสงสัยทำให้คนใหม่เชื่อว่าธุรกิจนี้มันทำได้จริง ตอบโจทย์จริงแต่คนใหม่ก็ต้องเอาจริงถ้าว่าเอาจริงก็ต้องบอกเขาตรงๆเขาจะได้ไม่เสียเวลาโอเคไหมคะ
โอเค
ต่อให้คุณมาในวันนี้ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็บอกคนที่เขาพามาตรงๆเลยเขาจะได้ไม่เสียเวลาแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นต้นสายของเขาบอกว่าซอยข่อยแดงข่อยเอาจริงโอเคบอกคะ
โอเค
นั่นแหละรวยแน่นอนนะคะ ผลลัพธ์เวลารับรางวัลนอกจากรายได้ตามแผนการจ่ายการตลาดแล้วนะท่านบริท่านประธานบริษัทก็ยังอัดฉีดให้รางวัลเราอีกต่างหากนะคะนอกจากได้เข็มทองคำแล้วก็รับรางวัลอีกโบนัสอัดฉีดอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ที่มันยอดเยี่ยมที่สุดก็คือธุรกิจนี้ใครทำจริงได้จริงใครทำเยอะได้เยอะไม่เกี่ยวว่าใครจะมาก่อนมาหลังมันแฟร์มากเลยดิฉันมาก่อนใครหลายๆคนขออนุญาตนะคะไม่ได้อวดบ้างดิฉันมาก่อนใครหลายๆคนแต่หัวใจของนักสู้ดิฉันมีมากกว่าใครหลายๆคนดิฉันก็ทำมากกว่าผลลัพธ์ดิฉันก็อาจจะต้องมีมากกว่าใครหลายๆคนเป็นบางครั้ง บี เอ็ม เอ็กซ์ ทู สุดยอดไหมคะ
สุดยอด
สิ่งที่ดิฉันภูมิใจมันไม่ใช่แค่ บี เอ็ม ที่เป็นรถเกินฝันดิฉันภูมิใจที่ดิฉันได้ดูแลลูก นะคะดูสิคะเด็กที่มีต้นทุนตอนที่ฉันเป็นเด็กเหมือนลูกดิฉันดิฉันไม่ได้ดูสดใสอย่างนี้เพราะว่าต้องไปช่วยแม่ขายของช่วยแม่ทำไร่ทำนา ความสวยกับว่าท่านในปากกดแม่นปะคะ
ใช่
นั่นแหละ ป้าดภูมิใจมากลูกสาวดิฉันทำงานอยู่ที่สนามบินร้อยเอ็ด
โอ้ย
ข่อยก็อยากอ้างแต่ลูก อยากอ้างภูมิใจ แต่สิ่งที่ดิฉันสำนึกในตลอดก็คือป้าดถ้าบ่ได้ upline มาส่วนก็คงสิบ่มีโอกาสขนาดนี้ถ้าไม่ได้เจอบริษัทที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ก็คงไม่ไม่มีชีวิตดิฉันในแบบนี้แต่ที่มันยอดเยี่ยมที่สุดก็คือดิฉันไม่เคยลืมเลยว่าทีม ทีมเท่านั้นที่ทำให้ดิฉันเติบโตระบบเท่านั้นที่ทำให้ดิฉันเติบโต ผู้นำที่ขึ้นมาแบ่งปัน เท่านั้นที่ทำให้ดิฉันเติบโต ท่านแบ่งปันแต่ละคนจะมีเรื่องราวประสบการณ์ ของการต่อสู้กว่าจะมาแบ่งปันบนเวทีนี้ได้ ทุกคน หากเลือดเลยค่ะหูจักว่าค่ะพี่น้องค่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก แต่เราเป็นนักสู้เนี่ยเรามาขยันเรามาเหน็ดเหนื่อยใน บี ยู จี แต่ถึงจุดจุดหนึ่งมันจะเป็นกระแสเงิน กระแสเงินก็คือตอนที่เราไม่ทำมันก็มีเงินไหลเข้ามา ถ้าท่านทำไปสักระยะหนึ่งท่านเรียนรู้ไปสักระยะหนึ่งคนใหม่จะรู้จักคำว่ากระแสเงินนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดิฉันอยากจะให้คนใหม่รับโอกาสไปเลย ต่อให้ท่านแก่ตัวมาท่านก็จะมีกระแสเงิน ถ้าท่านทำจริง และที่ยอดเยี่ยมก็คือลูกของท่าน สามารถรับมรดกจากท่านได้เลย ไม่ต้องตายก็ส่งเป็นมรดกได้ โอเคไหมคะ
โอเค
และวันนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ จงนำพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คอยสนับสนุนเราให้ประสบความสำเร็จ อะไรที่มันแย่ๆอยู่ข้างบ้านเราบอกตะพื้นกันนะมันก็สำเร็จหรอกถอยออกมาดีปะคะ
ดี
เอาตัวเรามากับทีมมากับระบบ มาฟังคนที่เขาสำเร็จเล่าเรื่องราว จะได้รู้ว่าบ่มีแต่ห้าวดอกลำบากผู้อื่นเขาก็เคยลำบาก แต่ว่าเขาสู่เขาเปลี่ยนแปลงจุดยืน เปลี่ยนแปลงที่อยู่ แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงชีวิต โอเคไหมคะ
โอเค
ขอมือคนใหม่ค่ะ คนใหม่คะอึ๊บอึ๊บอึ๊บนั่นแหละ ท่านมาเจอโอกาสแล้ว ถ้าท่านไม่รับโอกาส น่าเสียดาย เอ้า ขอมือคนที่จะรวยไปด้วยกันค่ะ ส่งเสียงมาดังๆเอาจริงๆส่งเสียงดังๆโอเคค่ะยินดีต้อนรับมหาเศรษฐีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ